สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้จะเก็บภาพทะเลหมอกสวยๆมาฝากนะคะ ภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่เจ๊ยบถ่ายเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เมื่อวานเห็นหมอกเยอะก็เลยไปเก็บภาพทะเลหมอกสดๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทะเลหมอกด้วยกันค่ะ หมอกกำลังขึ้นไปบนถนน ไปเลย ขับรถไปหาหมอก เหมือนอยู่บนสวรรค์ ไปเลยไปนะเลย ตอนนี้เราจะผ่านหมอกไป ลอยบางๆ มันลอยบางๆ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะถ้าถ่ายรูป เนี่ยมันผ่านแค่ช่องตรงนั้นอะตรงนี้ก็โล่ง พอเราขับรถผ่านจุดนี้ไปแล้วก็จุดอื่นก็จะไม่ใกล้เหมือนจุดนี้นะคะ เราก็เลยขับรถวนมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเก็บ ภาพบรรยากาศสวยๆเก็บไว้ในความทรงจำแล้วก็มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ คือจุดนี้ก็คือเดินประมาณ 2 นาทีก็สามารถจะจับทะเลหมอกได้เลยนะคะ จับทะเลหมอกด้วยมือเปล่าได้เลย แต่ว่า ถ้าเราเดินไปใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะไม่สวยแบบนี้นะคะ ก็เลยถ่ายไกลๆมาฝากก่อน แล้วท้ายคลิปจะเป็น เราขับรถเข้าไปในทะเลหมอกที่หนาที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือพอขากลับเราก็จะขับรถผ่าน เพราะว่าขามาแล้วก็ขับผ่านมาแล้วก็ขากลับเดี๋ยวก็ ขับผ่านกลับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นนะคะ ว่าทะเลหมอกที่เรา เห็นสวยๆแบบนี้ถ้าเราขับรถเข้าไปแล้วจะเป็นแบบไหน สำหรับช่วงนี้เจ๊ยบก็ หายจาก YouTube ไปเลยนะคะ เจ๊ยบก็ช่วงนี้งานก็ยังยุ่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็อาการปวดขาก็ยังไม่ หายดี 100% นะคะ ก็ยังมีอาการปวดขาปวดหลังอยู่ ถ้าเจ๊ยบกลับมาปกติแล้วเจ๊ยบก็จะเก็บภาพความสวยงามของประเทศ Austria สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามของประเทศ Austria มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมทะเลหมอกสวยๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังลอยขึ้นมาบนถนนเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปในทะเลหมอกแล้ว ของจริงมืดมาก ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยมืดเนาะเฟรดี้ ของจริงมืดมาก โอ้เห็นพระอาทิตย์สวยมาก ดวงเบ้อเริ่มเลย จันทยุปราคา โอ้อันนี้มืด